เออ
ไป
เราก็ดูคอนโดท่านประธานว่าเป็นยังไงบ้างแก
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เออถึงแล้วแกฉันรู้รหัสผ่าน
อะ ไม่เคาะประตูกันเลยเหรอ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับท่านประธานสสของเรานะคะ
สสย่อมาจากอะไรคะ
สาวสวยอย่างเราก็ต้องมาดูห้องที่สวยๆอย่างเรานั่นเองใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะท่านประธาน
ใช่ค่ะวันนี้ประธานนะคะ จะขอนั่งดูเฉยๆนะคะ เราอ่ะได้พาสาวสวยสองคนนะคะ มาดูห้องเราก็จะบอกว่าเชิญดูตามสบายเลยว่าท่านประธานสสอย่างเรา จะต้องมีห้องที่แบบสวยแค่ไหน
จริงๆที่สวยกว่าห้องประธานประธานนะคะ
ก็คือประธานนี่เอง
โอเคค่ะ
โอเคจบ
จบ ดูสิตรงเนี้ยมันเป็นวิวแบบว่าห้องแบบโล่งมากแล้วก็โปร่งสบายแล้วก็แบบมีม่านอย่างนี้ให้ด้วยเอาไวน์มาจิบตรงนี้กับชมวิวตรงนี้กับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ถือว่าแบบโคต่รดีเลย
ใช่ ใช
ห้องเนี้ยมันเป็นห้องแบบว่าหนึ่งห้องนอนผนังทึบ feeling เหมือนแบบอยู่บ้านเลยแต่ว่าเรายังได้แบบวิวคอนโดแบบหลักล้านแบบนี้นะจ๊ะ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวจะให้สาวๆพาชมห้องก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเตรียมอาหารไว้ให้สาวๆเขาชิมนะคะที่นี่เรามีครัว built-in แบบนี้ไว้ให้เลย ก็จะบอกว่าเสร็จสรรพนะจ๊ะจะทำอาหารหนักอาหารคาวอาหารหวานนะคะทำได้หมดเลย เดี๋ยวตามสาวๆเขาไปดูห้องกันดีกว่า
แกแกรอบหน้ากูว่าสมัครประธานมั่งไหม
น่าจะดีนะ
ถ้าเกิดว่าประธานแล้วมันแบบว่าได้ห้องขนาดนี้ดูดิโซนรับแขกโซฟาแม่งโคตรนุ่มอ่ะ
เฮ้ยคือดีมาก อืม
สวยได้ฉันหรือเปล่าจะมาแทนฉันน่ะ
เดี๋ยวไป
ไป
ไปเข้าคลินิกก่อน
ไปทำหน้าก่อนได้ไหม
<laughs> ดูสิตรงเนี้ยมันเป็นวิวแบบว่าห้องแบบโล่งมากแล้วก็โปร่งสบายแล้วก็แบบมีม่านอย่างนี้ให้ด้วย
อืมแล้วดูวิวดิโอ้โหแบบ
โอ้
ไม่บล็อกเลยเนาะ
ใช่แต่ไปดูสิเปิดไปดูวิวข้างนอกสิ
เฮ้ย อันนี้คือเขาไว้ทำอะไร ให้ไว้เครื่องซักผ้าด้วยเนาะตรงนี้แล้วก็หู โล่งมากๆเลยอะข้างนอกคือใหญ่กว้างมากๆเลยแบบนอนตรงนี้ได้ปะ
อ่ะแกนอนไปเดี๋ยวฉันนอนโซนนี้เองถ้าได้แบบว่ามุมรับแขกมุมครัวแบบเมื่อกี้นะถือว่าดีมากเลยแกแกเราไปแอบดูห้องนอนท่านประธานกันไหม
ไปสิคะไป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 
ไป
ดีอะดูดิดูหัวเตียง
อันนี้เขาให้เตียงแบบนี้เลยเหรอ
ดูหัวเตียงดิ หุย้ดูหรูหรามากเลย
โอ หมาเขามีไฟบนเตียงด้วยแล้วก็มาแบบม่านแบบนี้เลยเอาไวน์มาจิบตรงนี้กับชมวิวตรงนี้กับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ถือว่าแบบโคตรดีเลย
ใช่ ใช่ คือเขาไม่เห็นเขาไม่อยู่เราไม่ต้องฟังห้องเรา
เออใช่อันนี้ห้องเราแอบไปดูเสื้อผ้าท่านประธานไหม
ดีไหม
อ่ะเดี๋ยวไปดูตู้เสื้อผ้ากันดีกว่า
อุ้ยข้างบนก็มีด้วยอ่ะ
แก ตู้ใหญ่มาก สามารถวางของนี้ได้เลย
เฮ้ยของ ได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคือแบบว่าดี่เฮ้ย
ใช อันนี้จะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ เช็คความสวย
อ๋อ
สวยยัง
สวยแล้วแกถ้าอย่างนี้เราไปแอบดูห้องน้ำบ้างไหม
ได้
เผื่อนางมีอุปกรณ์อะไรอยู่ข้างในห้องน้ำ
อืมเผื่อมีของทำสวย
เออ
กระจกนี่คือแบบว่าใหญ่อลังการมาก อุ๊ยอาบน้ำนี่มีโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะ คือดีอ่ะ ข้างในอ่ะ
คือว่าเปลี่ยน feel ได้เลยเพราะว่ามีกระจกแบบเซ็กซี่ see-through อยู่ตรงนี้ <laughs> ท่านประธานเชิญใครมาบ้างเนี่ย
แล้วตรงนี้คือแต่งหน้าในนี้ก็ได้นะ หรือแต่งหน้าในนี้ก็ได้
เออใช่
คือดีมากเลยอ่ะ
เออรอบหน้าเราไปสมัครประธานบ้างไหม
อุ้ย เราไม่เราเราไม่ต้องสมัครก็ได้แล้วเราแอบอ่ะ เรารู้รหัสแอบเข้ามาใช้ห้องเขา
เออทำไมแล้วทำไมเขาถึง
เขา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 ไม่ได้ยินหรอกเนาะ
แล้วทำไมเขาถึงเลือกตรงนี้อ่ะท่านประธาน
เออ
ใช่ จะบอกทุกคนเลยนะคะว่าถึงจะไม่ใช่เป็นท่านประธานก็อยากใช้ชีวิตแบบท่านประธานแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าห้องที่นี่ที่พาดูเป็นไง สวยปะ
สวยมาก
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ฟินมากเออ
ใช่ จะบอกว่าสา สิ่งที่ท่านประธานนะคะเลือกอยู่ที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าห้องเนี้ยมันเป็นห้องแบบว่าหนึ่งห้องนอนผนังทึบ feeling เหมือนแบบอยู่บ้านเลย
อ๋อ
แต่ว่าเรายังได้แบบวิวคอนโดแบบหลักล้านแบบนี้นะจ๊ะ
อืม
ห้องนี้ขนาด สามสิบ ตารางเมตรจ้ะ แต่ว่าด้วยความที่เขาแบ่งห้องเป็นสัดส่วนไงมันก็เลยมีพื้นที่แบบตรงนี้ก็กว้าง
ดูใหญ่เนาะ
ตรงนี้ก็กว้าง แล้วก็มีความเป็นส่วน่ตัวได้จริงๆเนี่ย
ใช
ถ้าเกิดใครมาปกติเราจะไม่ให้ใครเข้าห้องนอนเลยนะ เราจะปิดประตูแบบนี้เลย เพราะว่าห้องนอนคือห้องส่วนตัวที่เราไว้แอบซ่อนผู้ชายไว้ตรงนี้นี่เอง แต่ว่าวันนี้เมื่อกี้มีคนแอบดูห้องเราใช่ไหม
ไม่เจออุปกรณ์อะไร
ไม่เจอไม่เจอ
ใช่ ถ้าเกิดใครแอบดูนะคะ ก็จะรู้เลยว่าห้องเนี้ยเราใช้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดของ เอส บี นี่แหละ
อ่าใช่เพราะตรงเนี้ยมันใกล้กับโฮมโปรแล้วก็เดอะมอลล์งามวงศ์วานด้วยแก
อืม เดินทางสะดวกด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่
ใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะ อยู่ติดถนนประชาชื่นเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนนะคะ เกิดใครทำงานเกษตร สามเสน หรือว่างามวงวานนะคะ ที่นี่ก็คือแบบไปได้สบายๆเลยประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปอยู่ใจกลางเมืองได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญอยากได้เลยใช่ไหม
อยากได้มาก
อยากได้อยากได้
เธอเงินเดือนเท่าไหร่ เธอเงินเดือนเท่าไหร่
เราก็เงินเดือนประมาณสองหมื่นห้าพอไหวไหมคะท่าน
อ่า ได้เลยนะจ๊ะ ใครเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นะคะ ไม่ต้องสมัครเป็นท่านประธานนะคะ ก็คือมาเป็นเจ้าของที่นี่ได้เลย เพราะว่าที่นี่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน นิดๆเอง
อ่า
ใช่ ฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิด ผ่อนเริ่มต้นแค่เก้าพัน
ต้องต้องอายุงานเท่าไหร่อ่ะแกทำงานมากี่ปีละ
โอ้ยอายุงานน้อยอ่ะ
ไหนดูหน้าสิ
แบบ
อืม หน้าเขาไม่ให้นะ แต่ว่าอายุงานเขาก็ได้นะ เพราะว่าทำงานแค่หนึ่งปีก็สามารถกู้เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วเหมือนกัน นี่ ฝากบอกเลยนะคะว่าใครอยากใช้ชีวิตแบบท่านประธานสวยๆแบบนี้นะคะ ที่นี่ลุมพินีวิวพงเพชรประชาชื่นสองนะคะ อยู่ติดถนนประชาชื่น ส่วนกลางเมื่อกี้ไปแอบดูมาแล้วใช่ปะ
ก็มีฟิตเนสนะ
มองลงมาฟิตเนสมันก็เห็นวิวสระใช่ไหมฉันก็ไปแอบดูมามันก็จะมีแบบว่าหนุ่มถอดเสื้อว่ายน้ำอยู่
อ่า ใครอยากได้มุมนี้นะคะ อยากได้วิวแบบนี้หรือว่าอยากจะมาหาเนื้อคู่ที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่ฟิตเนสนะคะ เขาแยกโซนออกไปด้านนอกเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาคารก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เขามีสวนร่มรื่นด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าไม่ชอบออกกำลังกายที่แบบ indoor ก็คือสามารถออก outdoor ได้
อ่า ไปเอาดอ
ใช่เราต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะคะ
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีลูกนะคะ ที่นี่ด้านหลังเขาอะมีสนามแบบสนามบาสเล็กๆด้วย
อ่า
อุ๊ยแอบเห็นข้างล่างเมื่อกี้เห็นห้องที่สำหรับเด็ก
ใช่
อ่านหนังสือเล่นเออ
ใช่
อ๋อ
ห้อง
ก็จะมีมุมที่บอกว่าบางคนแบบว่า เอ้ย คอนโดแล้วแบบลูกจะไม่มีพื้นที่วิ่งเล่นใช่ปะที่เนี่ยเขาคิดมาให้แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนห้องแบบเขาเรียกนะ baby room เหรอมันก็จะมีแบบว่าเอาไว้ให้เขาไปไปไปคลานไปเดินเสริมสร้างพัฒนาการ
อ่าใช่
อาคารจอดรถเขาอยู่ในร่มด้วยนะจ๊ะ ใครที่เป็นสายรักรถนะคะ ก็คืออยู่ที่นี่ ไม่ต้องกังวลเลยว่ารถฉันจะจอดตากแดด แล้วก็ใครนะคะที่อยากได้ห้องสวยๆ อยากได้รับการส่งมอบตำแหน่งนะคะ ท่านประธานอย่างสองคนนี้นะคะ คือติดต่อทางพวกเรามาทางด้านแนด้านนี้เลยนะจ๊ะ
ด้านล่างเลยค่ะ
ได้ค่ะ
จะบอกเลยว่าพวกเรานะคะ นอกจากดูห้องให้มันแบบสวยใช่ปะ
ใช่
เรื่องสินเชื่อเป็นไง
เราก็ดูแลให้ด้วย
อ่า
อ่ามีครบเลย
ดังนั้น One Stop Service สำหรับการซื้อคอนโดนะคะ ก็นึกถึงพวกเราทางเพจนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ดูแลจนถึงวันโอนเลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
ใช่แล้วท่านประธานสมัยหน้าจะไปอยู่ที่ไหนฝากติดตามพวกเราได้ตามช่องทางนี้เลยนะเดี๋ยววันนี้ไปใช้ชีวิตแบบประธานก่อนดีกว่าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย